สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยนะครับ พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะไปไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินของสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย สถานที่ที่รู้จักกันในชื่อ แหล่งโบราณคดีบ้านลุ่มสุ่มครับ เคยคิดกันไหมครับว่าถ้าเศษดินเหนียวธรรมดาธรรมดาที่แตกเป็นชิ้นๆเนี่ยนะจะสามารถบอกเล่าเรื่องราวของผู้คนเมื่อหลายพันปีก่อนได้ มันเหมือนกับว่าเศษซากที่ดูไร้ค่าพวกนี้แหละครับ ที่เป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะไขประตูสู่โลกอดีตที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน การไขปริศนาครั้งนี้บอกเลยว่าเหมือนการสืบคดีของนักสืบเลยแหละครับ ที่มีแค่ร่องรอยเล็ก ๆ เป็นเครื่องนำทาง เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มการสืบสวนกันเลย ไปยังจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันดีกว่าครับ และนี่คือภาพของพื้นที่ขุดค้นที่บ้านลุ่มสุ่มครับ คือถ้ามองเผินๆเนี่ยมันก็อาจจะดูเหมือนพื้นที่ดินทั่วไปเลยใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าภายใต้พื้นดินที่ดูสงบนิ่งแบบนี้เนี่ย มันมีชิ้นส่วนของอดีตที่ถูกลืมเลือนซ่อนอยู่อย่างมหาศาลเลย และนี่แหละครับคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนักโบราณคดีเลย คือสภาพที่เห็นในตอนแรกเนี่ยมันโกลาหลมากครับ เหมือนเป็นกองเศษอะไรสักอย่างที่แตกหัก แล้วคำถามคือเราจะปะติดปะต่อเรื่องราวจากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง มันเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ภาพที่ใหญ่มากๆๆๆโดยที่เราไม่เคยเห็นภาพเต็มๆของมันมาก่อนเลยนะครับ แต่ในความโกลาหลที่เห็นอยู่นี้นะครับ ทุกๆ ชิ้นส่วนเนี่ยมีความหมายซ่อนอยู่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเศษดินเผาเล็ก ๆ หรือว่าเศษกระดูกที่เห็นในภาพนี้ แต่ละชิ้นมันก็คือจิ๊กซอว์หนึ่งตัวของปริศนาภาพใหญ่ ที่เรากำลังจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ครับ เอาล่ะครับ ถึงเวลาสวมบทบาทนักสืบโบราณคดีกันแล้ว มาดูกันครับว่าร่องรอยที่คนโบราณทิ้งไว้ให้เนี่ยจะบอกอะไรกับเราได้บ้าง ลองดูเศษดินเผาธรรมดาธรรมดาชิ้นนี้สิครับ คือถ้าเราไปเจอตกอยู่ตามพื้นดินทั่วไปเนี่ย เราก็คงจะเดินข้ามมันไปเฉยๆใช่ไหมครับ แต่สำหรับนักโบราณคดีแล้วก็นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆ แล้วลองทายกันดูสิครับว่าของสิ่งนี้เนี่ยมันจะแปลงร่างไปเป็นอะไรได้ และแล้วด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละของทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับ การค่อยๆนำเศษเล็กเศษน้อยมาประกอบกันอย่างใจเย็น ในที่สุด เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในเศษซากเหล่านั้น มันก็ค่อยๆ เผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมา เตรียมตัวทึ่งกันได้เลยครับ และนี่คือผลลัพธ์ครับ โอ้โห จากเศษดินเผาที่แตกเป็นชิ้นๆ กลายมาเป็นภาชนะทรงพานที่สวยงามน่าทึ่งได้ขนาดนี้ พอได้เห็นรูปทรงแล้วก็ฝีมือการผลิตแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่งานของมือสมัครเล่นแน่นอน แต่เป็นงานของช่างฝีมือที่มีทั้งศิลปะ และเทคโนโลยีขั้นสูงในยุคของพวกเขาเลยล่ะครับ ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น เรายังเจอภาชนะรูปทรงแปลกตาชิ้นนี้อีกด้วย ลองดูตรงส่วนปากที่บานออกสิครับ เป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์มากๆเลย นี่คือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยนะ ถึงทักษะและก็ความคิดสร้างสรรค์ของช่างปั้นในสมัยโบราณจริง ๆ แล้วก็มีหม้อก้นกลมใบนี้อีกนะครับ รูปแบบที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งมันก็บอกใบ้เราว่าการใช้งานก็น่าจะหลากหลายตามไปด้วย แสดงให้เห็นว่าคนในชุมชนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำภาชนะแค่แบบเดียวนะครับ แต่พวกเขามีวัฒนธรรมการใช้ภาชนะที่มันซับซ้อนแล้วก็หลากหลายน่าดูเลย เอาละครับ การสืบสวนของเราเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่เครื่องปั้นดินเผานะครับ ยังมีหลักฐานสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตของพวกเขาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือซากสัตว์ครับ เศษกระดูกชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่สำหรับผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ย โอ้โห มันบอกอะไรได้เยอะมากครับ บอกได้ว่าคนโบราณที่นี่กินอะไรเป็นอาหาร พวกเขาล่าสัตว์ชนิดไหน หรือแม้กระทั่งบอกได้ว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวเขาในอดีตเป็นยังไง มันก็คือการต่อภาพชีวิตประจำวันของพวกเขาขึ้นมาใหม่นั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะไปกันให้ลึกกว่าที่ตาเห็น เราจะใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยไขความลับที่ซ่อนอยู่ในเนื้อดินของภาชนะโบราณเหล่านี้กันครับ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าศิลาวรรณนาครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ ก็คือการนำเศษภาชนะดินเผาเนี่ยมาฝานให้มันบางมากๆมากๆ บางจนแสงสามารถทะลุผ่านได้เลย แล้วก็นำไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูง เพื่อดูว่าในเนื้อดินนั้นมีแร่อะไรผสมอยู่บ้าง ซึ่งเจ้าส่วนผสมนี้แหละครับ มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เหมือนกับลายนิ้วมือของคนเราเลย นี่คือภาพที่น่าทึ่งมากเลยครับ ดูนะครับทางซ้ายเนี่ยคือเศษภาชนะที่เราเห็นด้วยตาเปล่าธรรมดาธรรมดา แต่ทางขวาคือโลกอีกใบที่ซ่อนอยู่ในนั้นเลยครับ เป็นภาพจากกล้องจุลทรรศน์ที่เผยให้เห็นส่วนผสมต่างๆ ที่มันเป็นเหมือนสูตรลับของช่างปั้นโบราณนั่นเอง ไอสิ่งที่เราเห็นเป็นเม็ดเล็ก ๆ สีต่างๆ ในภาพนี้แหละครับ คือการวิเคราะห์สูตรลับที่ช่างปั้นโบราณใช้ มันบอกเราได้เลยนะว่าพวกเขาใช้ดินจากแหล่งไหน แล้วก็นำอะไรมาผสมเข้าไปในเนื้อดิน เพื่อให้ภาชนะมันแข็งแรงทนทาน ซึ่งทางเทคนิคแล้วเนี่ยเราเรียกวัสดุผสมนี้ว่า temper ครับ และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยน่าประหลาดใจมากๆเลยครับ เพราะการวิเคราะห์ทางศิลาวรรณนาพิสูจน์ให้เห็นว่า ช่างปั้นแห่งบ้านลุ่มสุ่มเนี่ยเขาใช้ดินและแร่ธาตุจากแหล่งในท้องถิ่นเท่านั้นเลยนะครับ ไม่ได้นำเข้าจากที่อื่นเลยแม้แต่น้อย แถมยังทำด้วยสูตรที่มีความสม่ำเสมอแล้วก็แม่นยำมากๆ โอ้โห นี่มันแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญแล้วก็ความรู้ที่ลึกซึ้งมากๆเกี่ยวกับธรณีวิทยาในพื้นที่ของตัวเองเลย
เอาละครับ มาถึงตอนนี้เราได้รวบรวมจิ๊กซอว์จากหลาย ๆ ส่วนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงภาชนะ เศษกระดูกสัตว์ แล้วก็ข้อมูลจากห้องแลบ ได้เวลาแล้วครับที่เราจะนำทั้งหมดเนี่ยมาประกอบกันเป็นภาพชีวิตของชุมชนโบราณแห่งบ้านลุ่มสุ่มกัน
จากหลักฐานทั้งหมดที่เราดูกันมานะครับ ก็พอจะสรุปได้เลยว่า ผู้คนในชุมชนบ้านลุ่มสุ่มเมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถสูงมากๆเลยครับ พวกเขาเป็นช่างปั้นระดับปรมาจารย์เลยนะ ที่มีทั้งเทคนิคและก็ประเพณีเป็นของตัวเอง พวกเขายังเข้าใจทรัพยากรธรรมชาติรอบตัวเป็นอย่างดี แล้วก็สามารถสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่มันทั้งซับซ้อนและมีมาตรฐานได้อย่างน่าทึ่ง ที่สำคัญคือทั้งหมดนี้ทำโดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นเท่านั้นเองครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของภาชนะดินเผานะครับ แต่มันคือเรื่องราวของคน คนที่รู้จักปรับตัว เรียนรู้ แล้วก็ผูกพันกับผืนแผ่นดินที่พวกเขาอาศัยอยู่อย่างแยกไม่ออกเลย ของเหล่านี้จึงเป็นเหมือนเสียงกระซิบจากอดีต ที่กำลังบอกเล่าตัวตนของพวกเขาให้เราได้รับรู้นั่นเองครับ
เรื่องราวที่ไขปริศนาได้ในวันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าใต้ผืนดินแห่งบ้านลุ่มสุ่ม ยังมีความลับอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง ที่ยังรอคอยการค้นพบในอนาคตสำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยก็หมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ